เป็นพืชที่นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หนาดไล่ผี หรือว่าป้องกันผีไม่ให้มาหลอกหลอน ข้อเท็จจริงนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ นอกจากนี้ยังเอาไว้ทำน้ำมนต์ ทั้งนำไปประพรมให้วัวให้ควายกันผี และปลูกเอาไว้ใช้เพื่อทำยา ใบหนาดมีสรรพคุณยอดนิยมในการใช้เป็นยาคือ ใช้เป็นยาแช่ โดยต้มใบหนาดในน้ำให้แม่หลังคลอด และทารกได้แช่ได้อาบ รวมทั้งให้แม่ลูกอ่อนดื่มกินด้วย ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าผู้หญิงหลังคลอดลูกใหม่ๆนั้น เลือดจะเสีย การกินใบหนาดต้มจะช่วยบำรุงเลือด ช่วยขับน้ำคาวปลาให้แม่ ซึ่งใบหนาดเป็นยาร้อน จึงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทั้งยังมีฤทธิ์แก้อักเสบ จึงเหมาะกับแม่หลังคลอดเป็นอย่างดีนะครับ ใบหนาดยังเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบของผิวหนัง และการที่ใบหนาดมีน้ำมันหอมระเหย จึงช่วยกระตุ้นระบบประสาทและระบบการหายใจ จึงไม่เพียงแต่ต้มอาบให้แม่และทารกตอนคลอดใหม่ๆเท่านั้น ใบหนาดยังใช้ต้มอาบหรือใช้เป็นยาอบ แก้ผดผื่นคัน รักษาอาการผิวหนังอักเสบ ช่วยทำให้ผิวสวย ลดปัญหาเรื่องผิวพรรณ ใช้ตำพอกฝีเพื่อแก้อักเสบ ใช้น้ำคั้นสดๆทาแผลสดเพื่อห้ามเลือดได้อีกด้วยนะครับ หนาดเป็นยาร้อนและมีน้ำมันหอมระเหย จึงมีสรรพคุณในการช่วยย่อย ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียด ช่วยขับลม แก้ปวดท้อง แก้หวัดแก้ไอ ทำให้หายใจโล่ง โดยใช้ใบหนาดชงกินหรือว่าต้มกิน หรือว่าเคี้ยวกินใบสดๆ หรือเคี้ยวกินกับใบพลู เพื่อแก้จุกเสียดแน่นก็ได้ จากการศึกษาวิจัยทางเภสัชวิทยาพบว่าใบหนาดมีฤทธิ์ป้องกันไม่ให้ตับถูกทำลายจากสารพิษ และยังมีสารที่แสดงฤทธิ์ต้านมะเร็งบางชนิดในหลอดทดลอง นอกจากนั้นยังมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการหลั่งของสารฮิสตามีน ซึ่งจะช่วยแก้แพ้ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านเชื้อรา ต้านอนุมูลอิสระ ขับปัสสาวะ เช่นเดียวกับชาและกาแฟ พบรายงานที่น่าสนใจในประเทศฟิลิปปินส์ว่าการใช้หนาดในการขับนิ่วจะได้ผลดีเป็นอย่างมากนะครับ